คุณผู้ชมเคยดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับชาวไวกิ้งกันบ้างไหมคะ แอดเนี่ยชอบดูมากเลยค่ะ แต่มีใครสงสัยเหมือนแอดบ้างไหม ว่าชาวไวกิ้งเขามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในภาพยนตร์เท่านั้น แต่ถ้ามีตัวตนอยู่จริง ทำไมปัจจุบันเราถึงไม่เคยมีใครพูดถึงชาวไวกิ้งเลย เอาล่ะ เดี๋ยวใน อี พี นี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ ว่าไวกิ้งมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ชาวไวกิ้งส่วนใหญ่ที่เป็นที่รู้จักในประวัติศาสตร์ มาจากพื้นที่ที่ปัจจุบันคือเดนมาร์ก นอร์เวย์ และสวีเดน แต่ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ยังมีการเล่าถึงชาวไวกิ้งที่มาจากฟินแลนด์ เอสโตเนีย และชาวซามีด้วย สิ่งที่ทำให้ชาวไวกิ้งมารวมตัวกัน และทำให้พวกเขาแตกต่างจากชาวยุโรป ก็คือชาวไวกิ้งมาจากดินแดนต่างถิ่น พวกเขาไม่ได้มีอารยธรรมตามความเข้าใจในยุคนั้น และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ด้วยค่ะส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมชาวไวกิ้งถึงออกเดินทางจากบ้านเกิดของพวกเขานั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดค่ะ แต่ได้มีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะจำนวนประชากรชาวไวกิ้งล้นเกินไปในบ้านเกิด ชาวไวกิ้งยุคแรกไม่ได้มองหาที่ดินนะคะ แต่พวกเขามองหาความมั่งคั่งมากกว่า ในศตวรรษที่ แปด ยุโรปเริ่มมั่งคั่งขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยกระตุ้นการเติบโตของศูนย์กลางการค้า เช่นดอเรสเตทและเกนทวิกในแผ่นดินใหญ่ รวมถึงแฮมวิก ปัจจุบันคือเซาท์แฮมป์ตัน ลอนดอน อิปสวิช และยอร์ก ในอังกฤษค่ะ ช่วงเวลานั้นขนสัตว์จากแถบสแกนดิเนเวีย เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงในตลาดการค้าใหม่ จากการค้าขายกับชาวยุโรป ชาวสแกนดิเนเวียจึงได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการเดินเรือใหม่ๆ รวมถึงความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น ที่มาพร้อมกับความขัดแย้งภายในระหว่างอาณาจักรยุโรป กลุ่มโจรสลัดรุ่นก่อนของชาวไวกิ้ง ซึ่งล่าและปล้นเรือพาณิชย์ในทะเลบอลติก ได้นำความรู้ต่างๆที่มีไปใช้ในการแสวงหาความมั่งคั่งของพวกเขาสู่ทะเลเหนือและพื้นที่ไกลออกไป ปีคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม การโจมตีอารามลินดิสฟาน ที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งนอร์ทัมเบอร์แลนด์ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคไวกิ้งอย่างแท้จริงค่ะ ผู้โจมตีซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชาวนอร์เวย์ที่แล่นเรือข้ามทะเลเหนือมาโดยตรง พวกเขาไม่ได้ทำลายอารามจนหมดสิ้นนะคะ แต่เหตุการณ์นี้กลับสร้างความสะเทือนใจอย่างมากต่อโลกคริสตจักรยุโรป แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ ผู้ลุกรานแปลกใหม่นี้ไม่ให้ความเคารพต่อสถาบันทางศาสนา เช่นอาราม ซึ่งมักตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งและไม่มีการป้องกัน ทำให้ตกเป็นเป้าหมายได้ง่าย สองปีต่อมา ชาวไวกิ้งได้บุกโจมตีอารามบนเกาะที่ไม่มีการป้องกัน เช่นเกาะสกาย และเกาะไอโอนา ในหมู่เกาะเฮบริดิส รวมถึงเกาะแรดลิน ทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของไอร์แลนด์ด้วย การโจมตีที่ได้รับการบันทึกครั้งแรกในแผ่นดินยุโรป เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โดยเป็นการบุกอารามเซนต์ฟิลิเบิร์ต บนเกาะโนโมติเย ใกล้ปากแม่น้ำลัว ซึ่งถือเป็นสัญญาณแรกที่ชัดเจนของการขยายตัวของชาวไวกิ้งในทวีปยุโรปค่ะ ชาวไวกิ้งไม่ได้มีชื่อเสียงในฐานะนักรบอย่างเดียวนะคะ แต่พวกเขาก็มีชื่อเสียงในฐานะนักเดินเรือ นักสำรวจ นักรบ และพ่อค้าด้วยเหมือนกัน พวกเขาเดินทางไกล ทั้งทางทะเลและทางบก โดยทิ้งร่องรอยไว้ในหลายพื้นที่ของยุโรป รวมถึงบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก และแม้แต่ในทวีปอเมริกาด้วย หลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันว่าชาวไวกิ้งมีตัวตนอยู่จริง ก็คือซากเรือไวกิ้ง เรือยาวของไวกิ้งถูกค้นพบในแหล่งโบราณคดี เช่นเรือออสเบิร์กในนอร์เวย์ ที่เป็นเครื่องยืนยันถึงความเชี่ยวชาญทางการต่อเรือและการเดินเรือ ส่วนร่องรอยการตั้งถิ่นฐานก็จะมีอยู่ที่แคนาดา คือที่ลานส์โอเมโดส มันเป็นเครื่องยืนยันว่าชาวไวกิ้งเดินทางถึงทวีปอเมริกา ประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน ก่อนโคลัมบัสเกือบ ห้าร้อย ปีเลยทีเดียว นอกจากนี้ไวกิ้งมีอิทธิพลต่อภาษาและชื่อสถานที่ในอังกฤษและสกอตแลนด์ด้วย เช่นคำในภาษาอังกฤษที่มาจากนอร์ส เช่นคำว่า berserk และ sky ค่ะ ในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีใครพูดถึงไวกิ้งเลยใช่ไหมคะ แล้วชาวไวกิ้งหายไปตอนไหนล่ะ จริงๆแล้วชาวไวกิ้งไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิงค่ะ แต่พวกเขาได้ปรับเปลี่ยนบทบาทและวัฒนธรรม จนกลมกลืนกับสังคมยุโรปในยุคต่อมา ในช่วงปลายยุคไวกิ้งประมาณศตวรรษที่ สิบเอ็ด มีหลายปัจจัยที่ทำให้ยุคของพวกเขาสิ้นสุดลง และกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นการปล้นสะดมและการเดินเรือข้ามทวีปลดลงอย่างมากค่ะ เมื่อศาสนาคริสต์แพร่กระจายไปยังสแกนดิเนเวีย ชาวไวกิ้งเริ่มเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์แทนเทพเจ้านอร์ส ความเชื่อใหม่ส่งผลต่อวิถีชีวิต วัฒนธรรม และการปกครองของพวกเขา รวมถึงการยุติการปล้นสะดมและอารามที่เคยตกเป็นเป้าหมายหลักด้วย ในช่วงปลายยุคไวกิ้ง ราชอาณาจักรสแกนดิเนเวีย เช่นเดนมาร์ก นอร์เวย์ และสวีเดน ได้พัฒนาระบบการปกครองแบบศูนย์รวมมากขึ้น ผู้นำในพื้นที่เริ่มควบคุมประชากร และกำจัดการกระทำแบบอิสระ เช่นการออกปล้นและเดินเรือ นั่นทำให้ทุกอย่างก็ค่อยๆดูเป็นระเบียบ และมีแบบแผนที่ดีมากขึ้นตามไปด้วย ทางด้านอาณาจักรยุโรปเองก็เริ่มเรียนรู้วิธีการรับมือการโจมตีของไวกิ้ง โดยสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งขึ้น สร้างป้อมปราการตามชายฝั่ง และพัฒนาระบบป้องกัน เช่นการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อปิดกั้นการเดินเรือของไวกิ้งค่ะ การพ่ายแพ้ในสมรภูมิต่างๆ เช่นสมรภูมิที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกสิบหก ซึ่งกองทัพไวกิ้งภายใต้การนำของกษัตริย์ฮาราลด์ฮาดาราพ่ายแพ้ต่อกองทัพอังกฤษ นี่ก็เลยถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่บ่งชี้ถึงการสิ้นสุดอิทธิพลของไวกิ้งในอังกฤษค่ะ เมื่อยุโรปเติบโตและพัฒนาเศรษฐกิจจากการค้าและการเกษตร ชาวไวกิ้งก็เริ่มเน้นการตั้งถิ่นฐานและการค้ามากกว่าการปล้นสะดม ชาวไวกิ้งบางกลุ่มก็ได้มีการตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่พวกเขาสำรวจ เช่นไอร์แลนด์ กรีนแลนด์ และแม้แต่ในอเมริกาเหนือ พวกเขาค่อยๆกลายเป็นชุมชนที่มั่นคง และพึ่งพาอาศัยทรัพยากรในพื้นที่แทนการปล้นสะดมด้วยค่ะ แม้ยุคไวกิ้งจะสิ้นสุดลงในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเอ็ด แต่ร่องรอยวัฒนธรรมและอิทธิพลของพวกเขายังคงปรากฏอยู่ในหลากหลายแง่มุมของโลกยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะภูมิภาคสแกนดิเนเวียและยุโรปเหนือ รวมถึงอิทธิพลต่อวัฒนธรรมตะวันตกในวงกว้าง อย่างเช่นภาษาและคำศัพท์ในภาษาอังกฤษที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ บางคำก็มีรากศัพท์มาจากภาษานอร์สโบราณของชาวไวกิ้ง เรื่องราวของเทพเจ้านอร์สที่ชาวไวกิ้งนับถือ เช่นโอดิน ทอร์ และโลกิ ก็ยังคงได้รับความนิยมในยุคปัจจุบัน ทั้งในแง่ของวัฒนธรรมป๊อปและภาพยนตร์ เช่นภาพยนตร์เรื่องทอร์ของมาเวลค่ะ
Your mother, she calls me.
สิ่งที่จะเห็นได้ชัดๆอีกอย่าง ก็คือลวดลายศิลปะของชาวไวกิ้ง เช่นลายถักและลายเกลียว ยังคงพบได้ในงานศิลปะและเครื่องประดับในแถบสแกนดิเนเวีย เรือไวกิ้ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเดินเรือในอดีต ยังคงถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ เช่นพิพิธภัณฑ์เรือไวกิ้งในออสโลค่ะ จริงๆ แล้วภาพลักษณ์ของชาวไวกิ้ง ในฐานะนักรบผู้กล้าหาญ ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจในสื่อร่วมสมัย เช่นภาพยนตร์ ซีรีส์ และเกมด้วยค่ะ และถ้าใครอยากเห็นภาพที่ชัดเจนของชาวไวกิ้งมากกว่านี้ ซีรีส์เรื่องไวกิ้งก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องนึงเลย เราจะได้เห็นการดำรงชีวิตของชาวไวกิ้งอย่างแท้จริงเลยแหละ และทั้งหมดที่แอดได้เล่าไป คือคำตอบว่าชาวไวกิ้งมีอยู่จริงหรือไม่ แอดหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปที่แอดเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ